สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตู้ลำโพงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับคู่นี้นะครับเป็นลำโพง sony นะครับของ GN88D นะ เป็นลำโพงขนาดดอกเบส 8 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงกลาง 2 ดอกนะครับ ขนาด 2.5 นิ้ว แล้วก็มีเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนี่อยู่ตรงกลางเลยนะ ที่เห็นเป็นสีส้มนี่คือผม modify ให้ใหม่นะครับ เป็นดอกแหลมของ harman kardon นะครับ แล้วก็ใส่ค่า C ให้ใหม่ด้วยนะครับทำให้เสียงแหลมนี่ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจบจากภาพนิ่งนะครับ ผมจะมีคลิป test เสียงนะครับ ด้านหลังลำโพงนี่ผมก็โมให้ใหม่ด้วยนะ เป็นที่ใส่ banana jack และหนีบสายลำโพงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวชมกันครับผม
เรื่องราวนั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี จะมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืม ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
ตู้ลำโพง sony GN นะครับ ตัวนี้ได้ทำการโมใหม่นะครับ เปลี่ยนดอกแหลมนะครับ เป็นแหลมโดมของ harman kardon นะ ตัวนี้ก็เข้ากันได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับมาดูรอบๆ ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ แล้วตัวนี้ด้านหลังก็ เปลี่ยนเป็น banana jack ให้นะ แต่สายลำโพงธรรมดาก็สามารถจะใส่ได้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับใส่รูเข้าไปแล้วก็หมุนปิดนะครับ จะได้อัปเกรดสายลำโพงได้นะครับ เพราะว่าของเดิมก็จะเป็นสายลำโพงติดมากับตัวลำโพงเลยนะครับทำให้อัปเกรดสายไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็น banana jack หรือว่าถ้าเราจะใส่สายลำโพงเนี่ยเราก็มีขันตัวนี้ออกมานะ แล้วก็จะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนปิดไปนะ ถือว่าแจ่มไปเลยนะครับนี่นะครับลำโพงมาสภาพดีเลยนะครับ ตัวนี้ลำโพงดอก 8 นิ้วนะ เบสเป็น 8 นิ้วนะครับ เสียงกลางขนาด2 เป็นขนาด 3 นิ้วนะครับ 2 ตัวนะ แล้วก็แหลมโดมของ harman kardon นะครับ ตัวนี้ได้ทำการโมแหลมไปให้นะครับ แจ่มจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่าทั้งเบสทั้งกลางแหลมนี่โอเคเลยนะครับ สภาพตู้ก็สวยนะ อีกตัวก็สวยนะ สวัสดีครับวันนี้มาชมรีวิวลำโพง sony กันนะครับ ลำโพง sony นะครับตู้ขนาดดอกเบส8นิ้วนะครับแล้วก็มีเสียงกลางนะครับ2ตัวนะขนาด 2.5 นิ้วนะครับและเสียงแหลมตัวนี้นะครับ ผมโมให้ใหม่นะเป็นเสียงแหลมของ harman kardon นะครับ เอามาใส่ให้โมให้ใหม่นะครับจะได้เสียงที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนค่า C ให้ด้วยนะตัวนี้ทำให้มีเสียงแหลมดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ ส่วนลำโพงด้านหลังนะผมก็ใส่ที่หนีบ banana jack นะครับแล้วก็มันก็สามารถจะหนีบสายลำโพงได้ด้วยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเพลงแนวเพลงลูกทุ่งนะ มาฟังดูครับ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ว่าคนอกหักเกลียดนักคนลวง ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่พี่เจ็บแผล จนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียที ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าคนลวงเข้ามารังแก บ้านนี้มีชายใกล้วายชีวา ประคองหัวใจโดนผ่าหยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล
เรามาฟังแนวเพลง
แย่จัง
นี้ดูมั่งนะครับ
ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไปลงไปฉันร่วงหล่นลงไปในความมืดมน เธอคงจะมองมนแต่ฉันอยากให้เธอได้รู้ฉันรักเธอมาก
เพียงใด ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ใจฉันยังตามเธอไป ทุกทุกแห่งที่เธอนั้นไป คืนนี้ฉันคงจะนอนไม่หลับ
มาฟังแนวสากลดูมั่งนะ แนว EDM นะครับ
The girl them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I really papa, you can be the mom.
โอ้เบสแน่นมากนะครับ สภาพดอกค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้หมดแล้วนะ ถือว่าสวยมากๆครับ คุ้มค่าแน่นอนครับตู้รุ่นนี้นะ กระหึ่มมากครับ อัปเกรดเสียงแหลมให้พร้อมแถมยังอัปเกรดที่หนีบลำโพงให้อีกนะ แจ่มมากๆครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม